ครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งบั้งนะ ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่าลุ้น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  ครับผมก็ไม่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะบั้งไฟ เอา น่าจะหลุดนะ หางไปที่หนึ่งหัวไปที่หนึ่งแล้วผม เอาเรียบร้อย ไม่รู้หายไปทางยังบอกมันน่าจะระเบิดนะแต่บ้างยังอยู่ไว้อยู่นะผม ตกใจหมดนะเสียงสนั่น เรียบร้อย ไม่รู้ไปทางไหนนะครับผม ไปละเอาควันสลุยนะบ้องไปเมืองยองแล้วขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งก็มันม่วนนะผม
ชูได้เนี่ยชูได้
เรียบร้อยอีกหนึ่งลายแล้วผมบ้องไฟไม่ขึ้นนะผม ก็ถือว่าไปอยู่นะผม ไปอยู่ แต่ว่าไปไม่ไกลนะผม ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวหรือเปล่า ก็ เอา
โอ้อันนี้ดอกไฟลาวเฮ้ย
ไปอยู่ครับผมโอเคไปอยู่ ไปอยู่ครับผม แล้วเดี๋ยวรอดู ก็ถือว่าไปอยู่นะผม ไปอยู่ครับผมบ้องนี้ไปอยู่นะถือว่าได้อยู่ บ้างนะผม ไปอยู่นะอาทิตย์ โอเคนะวันนี้ขึ้นดีนะผม ไปอยู่นะผมไปอยู่ ครับผมมาลุ้นบั้งไฟอีกบั้งนะ ไปอยู่นะผม โอเคอยู่ มืดมันมองไม่เห็นนะไปละไปอยู่ เรียบร้อยไปหนึ่งบั้งไปละ ไปละหนึ่งบั้งเรียบร้อยไปละ เหลืออีกสองบั้งนะลุ้นกันอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งบั้งครับผม บั้งที่สามได้ไปอยู่นะผมลุ้น บั้งใหญ่นี่โอเคอยู่นะ วันนี้บั้งไฟขึ้นดีอยู่นะ ดูบ้องใหญ่ตรงโน้นนะสนนกำลังเข้าไปอยู่ไกลนะเขาใช้สนนยาวนะผม ดูนะบั้งไฟไทลื้อเมืองยอง ไหวหรือเปล่า ขึ้นแบบคุกคักคุกคักนะผมก็ถือว่าโอเคนะบั้งไฟไทลื้อเมืองยอง ไปอยู่นะผมเร็วนะผม อีกบ้างหนึ่งลุ้นอีกบ้าง ไปอยู่ ไปนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะผม ไปหนึ่งบ้างละ
ต้องรอลุงพี่
ครับผมดูบั้งไฟนะ เอ้า น่าจะไม่ขึ้นนะเสียงโหนะผม ได้สองบั้ง บั้งใหญ่นี่ปรากฏว่าน่าจะอ่อนนะ เดี๋ยวดูบั้งนี้ก่อน โอ้ยสนั่น อันนี้แรงรุนแรงรุนแรง ไปแล้วครับโอเคหนึ่งบั้ง ใช้ได้อยู่ หนึ่งบั้งนี้รอดอยู่นะผม ไปหนึ่งบั้งนะรอดอยู่ รอดอยู่นะชุดนี้นะ ไปอยู่นะผม ใจไป ได้เหลือสุดท้ายนะเหลือบั้งใหญ่สุดท้ายนะไม่รู้จะลุ้นกันนะตอนนี้ไฟ เรียบร้อย ไปไม่รอดนะผม สนั่นบันไหวนะ ไปสองบั้งพร้อมกันนะผม โอเคนะรวดเดียวทันใจ โอ้ย ปรากฏว่าถ้าบ้องใหญ่นี่มันจะหนักนะผมเอานี่ดิ เรียบร้อยหนึ่งบ้าง เรียบร้อยแล้วลงใต้ฐานนะผมไม่ไปไม่ไกลนะลงใต้ฐานนะโอเค โอ้ย ปรากฏว่าถ้าบ้องใหญ่นี่มันจะหนักนะผม วันตลบอบอวนนะ